เปิดตัว Hyundai Ioniq 5N สมรรถนะไฟฟ้าที่เกินความคาดหมาย Hyundai ได้สร้างความฮือฮาอีกครั้งในวงการยานยนต์ด้วยการเปิดตัว Ioniq 5N รถยนต์พลังงานไฟฟ้าสมรรถนะสูงคันแรกของแบรนด์ N ที่หลายคนรอคอยโดยผสมผสานความล้ำสมัยของ Ioniq 5 เข้ากับจิตวิญญาณแห่งความแรงและความแม่นยำจากสายการผลิตของ N Division อย่างเต็มรูปแบบทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่รถไฟฟ้าอีกคัน แต่คือ รถสปอร์ตไฟฟ้าที่ขับสนุกจริง ดีไซน์ภายนอกสายพานสปอร์ตที่ชัดเจน Hyundai Ioniq 5N มาในสไตล์ที่ดุดันและสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้วยกันชนหน้าใหม่ที่กว้างขึ้น ช่องดักลมขนาดใหญ่และชุดแต่งแอโรดินามิกรอบคันเพิ่มแรงกดและลดแรงต้านลมชุดล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงจาก Pirelli P Zero ช่วยเติมเต็มความสปอร์ตให้ครบถ้วน นอกจากนี้ยังมีไฟ DRL ลายพิกเซลเอกลักษณ์ที่บ่งบอกถึงความเป็น Ioniq ได้อย่างชัดเจน ห้องโดยสารฟังก์ชัน racing ในบรรยากาศล้ำยุค ภายในห้องโดยสาร Ioniq 5N ถูกปรับแต่งใหม่ให้รองรับการขับขี่แบบ Performance อย่างแท้จริงเบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มหนังอัลกันตาราพวงมาลัยพร้อมปุ่ม N โหมดสีฟ้าสำหรับปรับโหมดการขับทันที แป้นเปลี่ยนเกียร์แบบ Paddle Shift ใช้ควบคุมระบบ NE Shift และระบบเสียง N Active Sound บวกที่ช่วยจำลองเสียงเครื่องยนต์และการเปลี่ยนเกียร์แบบรถสปอร์ตจริงๆ ให้ประสบการณ์การขับขี่เต็มอารมณ์ แม้จะเป็นรถ EV ก็ตาม สมรรถนะรถไฟฟ้าที่เกิดมาเพื่อสนามแข่ง หัวใจสำคัญของ Ioniq 5N อยู่ที่มอเตอร์ไฟฟ้าคู่แบบ Dual Motor ขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังสูงสุดถึง 650 แรงม้าพร้อมแรงบิดกว่า 770 นิวตันเมตร เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายใน 3.4 วินาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 260 กิโลเมตร ชั่วโมง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนพิเศษ N-Tune พร้อมกับระบบควบคุมแรงบิดแบบ Torque Vectoring และระบบเบรกสมรรถนะสูงที่มั่นใจได้แม้ขับในสนาม ฟีเจอร์เด่นเทคโนโลยี N ของจริง Ioniq 5N มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยที่พัฒนาเฉพาะเพื่อเพิ่มอรรถรสการขับขี่ เช่น N Green Boost เพิ่มกำลังสูงสุดในระยะเวลาสั้น 10 วินาที N Pedal ช่วยให้ผู้ขับควบคุมคันเร่งได้แม่นยำยิ่งขึ้น N Drift Optimizer ช่วยให้ควบคุมรถขณะดริฟต์ได้ง่ายขึ้น N Brake Regen ระบบเบรกพลังงานกลับคืนที่ถูกปรับให้ตอบสนองเหมือนเบรกจริงในรถแข่ง ระบบขับเคลื่อนยังสามารถเลือกการตั้งค่าต่างๆ ผ่านหน้าจอ Infotainment รองรับการปรับแต่งโหมดการขับตามใจผู้ขับแบบละเอียด ไม่ว่าจะเป็นระบบส่งกำลังเสียงเครื่องยนต์ไฟเบรก หรือแม้แต่เสียงจำลองที่มีให้เลือกหลายรูปแบบ เช่นเสียงเครื่องยนต์ V6 เสียง SCIFI หรือเสียงเสมือนรถแข่ง WRC แบตเตอรี่และการชาร์จทั้งเร็วทั้งอึด Hyundai Ioniq 5N ใช้แบตเตอรี่ความจุ 84.0 กิโลวัตต์ชั่วโมง รองรับระบบไฟแรงสูงแบบ 800V ช่วยให้ชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ในเวลาเพียงประมาณ 18 นาทีที่สถานีชาร์จเร็ว Ultra Fast Charging รองรับการวิ่งระยะไกลกว่า 450 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งทั้งยังมีระบบระบายความร้อนของแบตเตอรี่ออกแบบมาให้รับกับการขับขี่แบบหนักหน่วงในสนามได้อย่างต่อเนื่อง ราคาและการวางจำหน่ายในไทย แม้ยังไม่มีการประกาศราคาทางการสำหรับประเทศไทย แต่คาดว่า Hyundai Ioniq 5N จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยภายในปี 2025 โดยมีราคาประมาณ 3.5-4 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Tesla Model Y Performance หรือ BMW i CM 50 แล้วถือว่ามอบสมรรถนะและฟีเจอร์ที่เหนือกว่าในหลายด้าน สรุป Hyundai Ioniq 5N คืออนาคตของรถสปอร์ต Hyundai Ioniq 5N ไม่ใช่แค่ Ioniq 5 ที่แรงขึ้นแต่มันคือรถ EV ที่ผ่านการพัฒนามาอย่างตั้งใจจากแผนก N เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่แบบสปอร์ตอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นในสนามหรือถนนจริง ด้วยพละกำลังระดับซุปเปอร์คาร์ฟีเจอร์ล้ำสมัยและดีไซน์ที่ลงตัว Ioniq 5N คือหนึ่งใน EV ที่น่าตื่นเต้นที่สุดของยุคนี้ และน่าจับตามองอย่างยิ่งในตลาดไทย ขีดขีดขีด